สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วกับช่อง Wandi วันนี้ ได้ ประมาณสองอาทิตย์ กว่าๆกับขวดนี้ นี่เราลอง ทำ ฮอร์โมน ไข่ กับกล้วย หมักทิ้งไว้ประมาณสองอาทิตย์ ความจริงเขาบอกอาทิตย์เดียวก็ได้ แต่นี่สองอาทิตย์เพราะเราลืม <laughs> เราลืม เราลืม สภาพก็จะเป็นแบบนี้ สภาพเป็นแบบนี้ เรามาดูกันว่าเราจะเอาไปใช้แล้วมันจะได้ผลไหม นี่ก็คือ เราใช้กล้วยทั้งลูกเลยนะ เพราะว่า กล้วยสุกงอม ไม่มีคนกิน ทิ้ง ก็เสียดาย เราก็เลยเอามาทำแบบนี้ กล้วย แล้วก็ไข่ ไข่ก็ใส่ลงไปทั้งลูกเลย ทั้งเปลือกทั้ง ทั้งเปลือกทั้ง ไข่ทั้งลูก แล้วก็น้ำแล้วกล้วยทั้งลูกเหมือนกัน กล้วยทั้งลูก นี่ใส่ลงไปแบบนี้เลย กล้วยทั้งลูก ไข่ทั้งลูก ปกติแล้ว เขาก็จะกรองก่อน กรองแล้วก็เอาแต่น้ำ รดผัก กรองเอาแต่น้ำรดผักในกล้วยยังอยู่เลย สองอาทิตย์นั่นเพื่อนสองอาทิตย์ อันนี้เราลองทำนะ ก็ดูจาก ใน YouTube นั่นแหละ นี่เราลองทำ ว่า เราจะเอามาลด เนี่ย ต้นกุหลาบเรา กุหลาบต้นนี้เราซื้อมาปลูกไว้ในกระถาง ประมาณ สี่ห้าปีละ สี่ห้าปีละ นี่เขาก็ต้น ใหญ่ ใหญ่มาก ใหญ่แล้วก็กำลังที่จะออกดอก นู่น กำลังที่จะออกดอก ดอกตูมเพียบเลยเนาะ กี่ก้าน หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกก้านเจ็ด ก้านแปดก้านนู่น ส่วนที่มีดอกก็มี อยู่แล้ว โน่นหนึ่งดอก ดอกสีส้มสวยมาก สวยมากติดอยู่ลงติดบนหลังคา ติดอยู่บนหลังคา เราจะเอาลอง เอาปุ๋ยตัวนี้มาใส่ แล้วเราก็จะดู ตามติดตามดูสภาพเขา ว่าเขาจะเป็นยังไงต่อไป แต่วันนี้เราจะเอา เราไม่กองเราจะเอาทั้ง เปลือก ของกล้วย แล้วก็ เนี่ย เศษเนี่ยใส่ลงไป ดูว่าเขาจะเป็นยังไง ดูว่าเขาจะเป็นยังไง เขาคงไม่ตายหรอกเพราะว่า เศษเศษอาหารพวกนี้มันเขาก็จะมีแต่วิตามินทั้งนั้นใช่ปะ ไม่คงไม่หรอกคงรอด แต่เราก็ใส่น้ำเข้าไปด้วยใส่น้ำไปด้วย ไม่ใส่แต่อันนี้ กินไม่ค่อยโสภาเท่าไหร่กินกินเหม็น กินไม่ค่อยหอม เพราะว่ามันเป็นของหมัก ก็เลยต้องเอามาใส่ ใส่พวกผักนอกบ้าน ใส่ดอกไม้ในบ้านไม่ได้ กินไม่ดี เดี๋ยวลูกๆกับ สามีคิดว่าอะไร เข้ามาในบ้าน แล้วเราก็พยายามเอาลงมานี่เห็ดยังขึ้นเลย เห็ดยังขึ้นเลยคิดดูสิ เราก็ แต่เอาน้ำมาลด เอาน้ำมาลด เสียงนกเพราะมากเลย เดี๋ยวเราก็จะกรองอีกทีหนึ่ง ทีนี้ก็เท ใส่ลงไปมั่งลดเข้าลงไปมั่งก็ดี เนาะ อืม เรามาติดตาม ความเคลื่อนไหวกันว่าเขาจะเป็นยังไงต่อว่าเขาจะเป็นยังไงต่อ กับ กับ ปุ๋ย จาก กล้วย กับไข่ ว่าดอกที่เขาตุ่มๆอยู่เนี่ย กระเขาจะเป็นยังไง กับสภาพเขา เพราะว่านี่เขาไม่แตกเขาไม่แตกไอ้นี่ออกมา ปีนี้ยังไม่แตกหน่อใหม่มา เราดูซิว่าเขาจะเป็นยังไง โอเค คลิปนี้แค่นี้นะจ๊ะ เดี๋ยวจะพาติดตาม ต่อไปว่าเขาจะเป็นยังไง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย สวัสดีจ้า